ที่บริเวณสหกรณ์การเกษตรเพชรบูรณ์จำกัดตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือก โดยมีนายสุพล ศรีทับทิม พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เกษตรกรเข้าร่วม นายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ จัดโครงการตลาดนัดข้าวเปลือก เพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำ และให้เกิดกลไกการแข่งขันการรับซื้อข้าวเปลือกของเกษตรกร ด้านนายสุพล ศรีทับทิม พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า การจัดตลาดนัดข้าวเปลือกของเกษตรกร ว่าเป็นการทำให้กลไกการรับซื้อข้าวเปลือกของเกษตรกรมีการแข่งขันทางการค้า เกษตรกรมีช่องทางในการเลือก มีอำนาจในการต่อรองราคาการขายสินค้าเกษตรมากยิ่งขึ้น และเป็นแหล่งกลางที่ซื้อขายข้าวเปลือกให้มีความเป็นธรรม ด้านราคา การชั่งน้ำหนัก การตรวจสอบคุณภาพ อีกทั้งเกษตรกรได้พัฒนาเรียนรู้การซื้อขายแบบตลาดกลาง เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาระบบตลาดแรงงาน ทำให้เกษตรกรสนใจในการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพข้าวเปลือกอย่างจริงจัง และให้เป็นที่ต้องการของตลาด สำหรับการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งที่ สาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ รวมจำนวน ห้า วัน ณ สหกรณ์การเกษตรเพชรบูรณ์ มีการเปิดการซื้อขายข้าวเปลือกตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา โดยมีผู้ประกอบการค้าข้าว สมาคม โรงสีข้าว ท่าข้าว และผู้รับซื้อข้าวเปลือกจากหลายแห่ง ร่วมในครั้งนี้
อย่างเป็นทางการแล้วลำดับแรกดิฉันขอเรียนเชิญนาย